สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวกับรองเลขานายกรัฐมนตรีนะคะ แจ้งความดำเนินคดีกับสมเด็จฮุนเซนค่ะ ผู้นำจิตวิญญาณหรือแม้ก็ไม่ใช่ประมุขสูงสุดนะคะ แต่โดยตำแหน่งแล้วก็บารมีแล้วก็การอยู่ในสังคมของผู้มีอำนาจนะคะ มากว่า ห้าสิบ ปีเนี่ย เขาก็เสมือนกันกับประมุขทางจิตวิญญาณ หรือว่าผู้มีอำนาจตัวจริงในกัมพูชาเลยค่ะ เรามาคุยกันดูนะคะ เอ่อ เราฟังจากข่าวทั่วไป เราก็จะอ่านเจอว่า รองเลขานายกเนี่ย ไปแจ้งความดำเนินคดีกับฮุนเซน อ่า มันอาจจะผ่าน แต่หลายคนก็ยัง เอ๊ะ หรือว่ากังขาในใจอยู่ สาม ประเด็นสำคัญ คือ หนึ่ง นะคะ ดำเนินการได้หรือไม่ เพราะว่านี่คือกฎหมายไทย นั่นก็คือฮุนเซนอยู่ต่างประเทศนะคะ อันที่สองนี้คือจะจับฮุนเซนได้ไหมนะคะ และอันที่สามเนี่ย มันเป็นผลดีหรือไม่ดีควรทำหรือไม่ควรทำยังไงประมาณนี้เราคุยกันสักสามประเด็นนะคะ อ่า ประเด็นแรกนะคะ เอาพูดทีท้ายแต่มันเอามาเล่าก่อนก็น่าจะดี ถามว่าเป็นเรื่องที่ควรทำไหม ในทัศนะของดิฉันนะคะ สมควรเป็นอย่างยิ่งค่ะ อันดับแรกล่ะค่ะ คือเวลาเราจะทำอะไรนี่ทำเป็นแบบมาตรฐานสากลเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราทำอะไรที่มันเป็น อ่า แบบมืออาชีพ แบบมาตรฐานสากล แบบในแนวทางการทูต เรื่องการดำเนินงานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย เราจะได้เปรียบในเวทีโลก แต่การใช้ความรุนแรงหรือการทำงานแบบไม่มี อ่า ความเป็นมืออาชีพ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ฮุนเซนของกัมพูชานั่นแหละค่ะ มันจะไม่ได้ใจในเวทีโลก และเชื่อแน่ค่ะว่าปัญหาข้อพิพาทกัมพูชากับไทยนี่จะเป็นอีกนาน ไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลเป็นคนไหนก็ตาม เพราะมันมีผลประโยชน์มหาศาลในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อน พื้นที่ทับซ้อน สี่ห้า จุด ไม่กี่ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นเรื่องจิ๊บๆค่ะ ปราสาทหินเก่าๆอะไรน่ะ มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่แผนสูงไปกว่านั้นเนี่ยคือกัมพูชาเนี่ยหวังสูงเลยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของเกาะเกาะกูด ซึ่งเชื่อกันว่าใต้ท้องทะเลเนี่ยมันมีทรัพยากรเรื่องแก๊สอยู่มหาศาล แล้วก็ เขมรมันก็ไม่ได้ สิ้นไร้ไม่ต่อแค่ตัวเอง แม้สังคมโลกชาว ยุโรปอเมริกาแล้วก็ชาติอื่นๆ จะจะแอนตี้บ้างแล้วก็ไม่ให้เครดิตบ้างนะพูดง่ายๆซะค่ะ หรือกัมพูชาไม่มีความสามารถที่จะ มีสัมพันธภาพที่ดีในเชิงได้รับการยอมรับหรือการช่วยเหลือ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่อะไรก็ตามเนี่ยเขมรนี่จะพึ่งจีน นะเราซึ่งเราจะยังไม่พูดเดี๋ยวมันจะยาวนะคะคลิปนี้ให้เรารู้แต่แค่ว่า เขมรซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ในสภาวะที่จนมาก เป็นหนี้สินเฉพาะ สิบสอง บริษัทหรือต่างประเทศใหญ่ๆอยู่สักประมาณเอาที่ก้อนใหญ่ๆนี่ก็สิบสองแห่งรวมกันนี่ก็หลายพันล้านดอลลาร์นะฮะเอาไว้ก่อน มีปัญหาเรื่องหนี้สินเยอะค่ะ ต้องแลกสัมปทานกับจีนหลายอย่าง เพราะฉะนั้นงานนี้การที่ต้องการอยากจะดูดทรัพยากรออกมานะคะใครล่ะคะที่จะช่วยได้ ในโลกนี้มันก็มีแต่แค่จีน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนซึ่ง มีลักษณะของการดำเนินงานระหว่างประเทศหรือ อ่างานใดๆก็ตามเนี่ยที่เห็นแก่ตัวไม่คำนึงถึงสิ่งที่ถูกต้องนะคะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเขาเปิดกว้างเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ในเรื่องของทุนเทา ไม่ว่าจะเป็นจีนเทาหรืออะไรก็ช่างที่เทาๆอะค่ะ เป็นที่เลื่องลือทั่วโลก ซึ่งรายได้ของประเทศที่ได้มาจากไอ้เทาๆเนี่ย มันแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะกับเงินภาษีหรือรายได้อื่นๆของของกัมพูชาค่ะ เพราะฉะนั้น เชื่อเลยค่ะว่าคนอย่างฮุนเซนเนี่ย มีแผนที่จะทำอย่างนั้นแน่นอน แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญที่เริ่มมีปัญหากับรัฐบาลไทยด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวนะคะแต่ ดิฉันพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ยกให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าปัญหาข้อพิพาทของไทยกัมพูชาเนี่ยยังจะมีอีกนาน และสิ่งที่กัมพูชาจะใช้ในการต่อสู้นั่นก็คือศาลโลก กระบวนการศาลโลกที่เขาเคยใช้ได้ผลมานานหลายปี ซึ่งศาลโลกเนี่ยมันก็จะมี สิ่งสำคัญอยู่อันหนึ่งนะคะในกระบวนการขึ้นสู่ศาลโลกนั่นคือข้อพิพาทของทั้งสองประเทศ อ่ามันจะต้องได้รับการยอมรับแล้วก็คือพูดง่ายๆซะไทยกับเขมรเนี่ยต้องขึ้นศาลโลกด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่ไทยจึงแสดงออกมาหลายปีมากนะคะ ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก มันถึงทำทุกอย่างค่ะที่จะทำให้ไทยเนี่ย รุกราน จะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศรวยประเทศพี่ใหญ่ แต่รุกรานประเทศเล็กๆ เพื่อที่จะฟ้องอาเซียน เพื่อที่จะฟ้องลูกพี่จีน นะ เพื่อที่จะเอาชนะใน ให้ศาลโลกหรือองค์กรอื่นๆมากดดันไทย เพื่อผลักดันสู่กระบวนการยุติธรรมศาลโลก เพราะฉะนั้นนะคะ หลายคนที่เย้ยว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 อยากจะให้รัฐบาลใช้ความรุนแรง ทหารใช้ความรุนแรงเนี่ย ต้องเข้าใจนะคะว่าจะต้องการที่รัฐบาลดำเนินนโยบายนะคะ ใช้ความอดทนอดกลั้น ใช้สันติวิธี ใช้การเจรจา เพราะการเจรจาที่กัมพูชามาลงนามเนี่ย มัน มัน มันเป็นเรื่องอันชอบธรรม แล้วก็เป็นสิ่งที่ safety ที่สุดของรัฐบาลไทยนะคะ อ่ะ เกริ่นมานานแบบนี้แล้วเรามาคุยกันว่า แล้วเป็นอย่างนี้มันมีที่มายังไงที่ไปยังไง และผลจะเป็นยังไง ที่มานะคะก็คือวันนี้ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา สิบนาฬิกา อ่า นายสมคิด อ่า เชื้อคงนะคะ นายสมคิดเชื้อคงนี่เป็น รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนและสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ชื่อย่อคือบชสอท เอาเข้าใจง่ายๆก็คือตำรวจ สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ไป เอ่อ ไอ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนทางเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ ซึ่ง ได้ไปแจ้งความกับ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะพันเอ่อขอโทษค่ะพลตำรวจโทไตรรงค์ ไตรรงค์ผิวพรรณนะคะก็ใช้เวลาแจ้งความ พูดคุยหารือหรือดำเนินการในประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ออกมาแถลงนะคะนี่คือที่มา แล้วก็ที่ไปจะเป็นยังไงนะคะ ถามที่ดิฉันพูดในต้นรายการว่าเราสามารถดำเนินการได้ไหมงานนี้นะคะเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะคะก็คือท่าน ผู้บังผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ หรือท่านผบชสอท ท่านก็ได้มา เปิดเผยว่าการ การที่ ไทยเราอ่ะ แจ้งความดำเนินคดีกับสมเด็จฮุนเซนในเรื่องของการปล่อยคลิปเสียง คุยกับนายกนะคะซึ่งสาระสำคัญเนี่ย ใช้คำว่าการที่ฮุนเซนมีพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากคือหนึ่ง เป็นภัยต่อความมั่นคงของไทย สองนะคะ ก่อให้เกิดความแตกแยกของคนไทยในชาตินะ จึงมีที่มาของการดำเนินคดีตรงนี้นะคะ ซึ่งท่านผบช.ไซเบอร์นะคะ ก็บอกว่ากฎหมายไทยอ่ะ ที่มาเป็นอย่างนี้นะ กฎหมายไทยเนี่ยสามารถที่จะดำเนินคดีเอาผิดกับฮุนเซนได้ คือสามารถดำเนินได้นะคะ แต่จะจับตัวฮุนเซนได้หรือไม่ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องที่ดิฉันอยากพาเรามาคุยในรายละเอียดในคลิปนี้ เออ หลายคนก็ว่ามันยาก เป็นไปได้เหรอที่ฮุนเซนจะปล่อยให้โดนจับอะไรไงประมาณนี้นะคะ เอ่อ ทางท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านก็ยกตัวอย่างว่า เอ่อ ความผิดทางกฎหมายที่เกิดขึ้นในประเด็นนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในราชอาณาจักรไทย หรือนอกราชอาณาจักรไทยนะคะ ที่มันทำลายความมั่นคงส่งผลกระทบต่อ ต่อราชอาณาจักรไทยเราเนี่ย เราสามารถดำเนินการตามกฎหมายไทยได้ ท่านก็ได้ยกตัวอย่างในประเด็นของกรณี call center call center ก็อยู่ที่ต่างประเทศ เราก็แจ้งความดำเนินคดีจับ อ่า จับ อ่า จับคนนั้นได้ หรือกรณียูทูบเบอร์กัมพูชาสองคนนะคะ ที่มีปัญหาในภัยด้านนี้ ก็แม้จะอยู่ต่าง เราก็ เอ่อ อยู่ที่ไหน เราก็ประสานไปยังประเทศนั้น สถานทูตนั้นนะ เพื่อที่ อ่า อย่างเช่นเรายกตัวอย่างว่าคนต่างชาติที่ทำผิดกับกฎหมายตรงส่วนนี้ สมมติว่าอยู่ที่ประเทศ อ่า เอาสมมติว่ายก ยกตัวอย่างอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น พอเรารู้ว่าอยู่ที่นั่นน่ะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะส่งเอกสารไปยัง อ่า ประเทศปลายทางที่ ที่ถูกออกหมายจับ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่เสีย เพราะฉะนั้นกรณีฮุนเซนโดยเงิน โดยอำนาจ แล้วก็โดย อ่า หลายอย่าง อ่า สมุนบริวารของเขานะคะ เขาก็คือเป็นเหมือนตัวแทนของกัมพูชา กวนใหญ่นะคะ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามหรือพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแม้จะมีจำนวนมากส่วนหนึ่ง แต่ก็จะไม่กล้าหือกับอำนาจของฮุนเซนอย่างเปิดเผย จึงเป็นการยากนะ แต่มันมีข้อดีและทำได้ยังไง ข้อดีล่ะค่ะ ก็คือหนึ่ง ทันทีที่คดีนี้ผลออกมาเป็นแบบแจ้งจับดำเนินคดีได้ หมายถึงถ้าเมื่อไหร่ที่ฮุนเซนเนี่ยเหยียบเข้ามาในแผ่นดินไทยราชอาณาจักรไทย ก็สามารถจับดำเนินคดีได้ มันจึงทำให้อย่างน้อยเนี่ยค่ะ ฮุนเซนกลัวแน่ หนึ่งเลยค่ะ ฮุนเซนก็เริ่มรู้แล้วค่ะว่าตัวเองนี่ตบหน้าฉาดใหญ่นะ เราจึงเห็นวันนี้ฮุนเซนออกมาโพสต์นะคะ โพสต์มาอารัมภบทเหมือนทวงบุญคุณทางอ้อม เหมือนจะดิสเครดิตหรือจะประจานอะไรก็ได้ค่ะ แต่ฮุนเซนแถอยู่สองเรื่องสำคัญ เรื่องแรกก็คือเขาอัดคลิปจริง แล้วเขาก็เผยแพร่ไปยังคนอื่น คนอื่นเนี่ยเป็นคนส่งคลิป ในส่วนตัวดิฉันเนี่ย ดิฉันบอกตรงๆเลยว่าไม่เชื่อ คนระดับฮูเซนฮุนเซน อิทธิพลระดับฮุนเซนจะไม่มีใครกล้าทำเกินคำสั่งค่ะ เราจะได้ยินข่าวเหนื่อยๆ นี่ในรอบ สิบ วันที่ผ่านมานี่ฮุนเซนยังประกาศหรือโพสต์ออกสื่อโซเชียลเลย ขนาดพลเมืองกัมพูชาแท้ๆที่มาทำงานอยู่ที่ไทย ได้มีการเปิดคลิปนะคะในการตำหนิ พูดง่ายๆว่าตำหนิต่อต้าน หรืออ่าในลักษณะโจมตีเขานะคะ โจมตีพฤติกรรมโจมตีพูดว่าฮุนเซนไม่ดีนะ พูดพูดง่ายๆแบบนี้ฮุนเซนนี่ยังอันนี้ออกมาเลยนะคะ ให้ชนิดที่ว่าให้คนนะคะประสานกับตำรวจไทย คือพูดง่ายๆคือทำยังไงก็ได้เอาไอ้คนนี้มาลงโทษให้ได้ จับมาให้ได้ จับเป็นหรือจับตายก็ได้ จัดการเลย คือคนที่กล้าทำกับพลเมืองตัวเอง เพียงแค่เขาเห็นต่าง เพียงแค่เขาเขาไม่นับถือไม่ศรัทธาตัวเองเนี่ยเขายังกล้า และขนาดคนนั้นอยู่ประเทศอื่นด้วยนะคะ เออ ประกาศเลย เออเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยค่ะว่า คิดเหรอว่าคะว่าคนที่ปล่อยคลิปเนี่ยจะกล้าปล่อยคลิป ถ้าไม่ขออนุญาตและได้รับอนุญาตจากฮุนเซนนี่คือเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องสองนี่คือการที่มาโพสต์ให้ดูว่าอดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์มานอนอยู่ห้องนี้ ถ้าคุยกันแบบเรานะคะ มันจะรวมกันทั้งในเรื่องของหนึ่งละค่ะอ่าใช้คำว่าแฉสองจะใช้คำว่าทวงบุญคุณก็แล้วแต่จะคิดเพราะเขาไม่อธิบาย แต่อารัมภบทในทำนองว่าสัมพันธภาพดีๆของตนเองกับครอบครัวชินวัตรอ่าอดีตนายกไทยและนายกไทยคนปัจจุบันเนี่ยต้องถูกเป็นเวลายาวนานต้องสั้นสะบั้นลงเพราะว่าจากกรณีคลิปเสียงหลุด คลิปเสียงหลุดโดยที่เขาไม่ได้ปล่อยแต่คนอื่นปล่อยเพราะโกรธแค้นแทนเขา เหมือนที่ดิฉันพูดมานะคะ คืองานนี้เนี่ยส่วนหนึ่งฮุนเซนรู้ค่ะว่าทั่วโลกก็ประณาม ขนาดเวียดนามนะคะ บี บี ซี เวียดนามนี่ลงข่าวยาวและเป็นข่าวเด่นของเวียดนามเลย แล้วก็พลเมืองเวียดนามนี่ตำหนิแล้วก็ด่าฮุนเซนแบบชนิดที่ว่าเป็นพืชเลยแทบจะทุกคอมเมนต์ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาจึงออกมาแถลงแบบนั้น มันมีนัยยะบางอย่างซึ่งอาจจะว่าแก้ต่างให้ตัวเองจะว่าแถหรืออะไรก็ตาม เราก็ไม่อยากเสียเวลาถกในเรื่องนั้น แต่ถ้าฮุนเซนเจ็บไข้ได้ป่วย หรือฮุนเซนมีปัญหาใดๆก็ตามฮุนเซนไม่กล้าเหยียบเข้ามาในเมืองไทย และฮุนเซนก็ไม่กล้า